สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมไพวันนะครับ มาเที่ยงเที่ยงนะครับมา ทำคลิปบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับ มาใหม่นะครับชื่อหมู่บ้านกานดาการ์เด้นนะครับซอยบางบอนห้าบางบอนห้าซอยสิบปากทางจะมีร้านอาหารอิ่มปลาเผานะครับปากทางจะมีร้านอาหารอิ่มปลาเผาเข้าในมาเข้ามาในซอยก็ซ้ายมือก็เป็นหมู่บ้านนะครับกานดาการดาหมู่บ้านกานดาการ์เด้นนะครับบ้านหลังนี้อยู่ในซอยสองนะครับอยู่ในซอยสองเข้ามาในสองประมาณกลางซอยบ้านจะอยู่ขวามือนะครับบ้านจะอยู่ขวามือเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น สามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับห้องนอนห้องน้ำนี่สามารถทำเพิ่มได้นะครับท่านผู้ชมสามารถทำเพิ่มได้แต่เดิมๆก็คือสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะครับจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันทีนี้หมู่บ้านเนี้ย ทรงบ้านเห็นไหมครับทรงบ้านค่อนข้างสวยนะครับเป็นหมู่บ้านก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับการดาจะมีหลายโครงการนะครับการดาการ์เด้นการดาธรรมดาการดาคลาสสิกวิวมีหลายโครงการแต่โครงการที่ผม กำลังถ่ายอยู่นี้คือเป็นโครงการการดาการ์เด้นนะครับบางบอนห้าซอยสิบขึ้นกับตรงนี้ขึ้นกับเขตบางบอนบางขุนเทียนนะครับบางบอนบางขุนเทียนเดี๋ยวผมจะพาไปชมข้างในนะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างตอนนี้คุณลุงกำลังกำลังเก็บกวาดให้อยู่นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมข้างในนะครับเชิญเลยครับ นะครับเอ่อเห็นไหมครับจะเป็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ คุณลุงวินัย ไม่ต้องห่วงนะครับแข็งแรงมากเลยนะครับคุณลุงวินัยนะครับตอนนี้กำลังเก็บขยะเก็บกวาด ให้อยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูถนนนะครับผมให้ดูถนน นี่ถนนเข้ามานะครับซอยสองปากทางนู้นคือ ซอยสองนะครับเข้ามาประมาณสักกลางกลางซอยนะครับเข้ามาประมาณสักกลางกลางซอย บ้านจะอยู่ขวามือนะครับ บ้านจะอยู่ขวามือนะครับ ข้างในโน้นเราจะมีอีกหลังหนึ่งนะครับหลังนั้นหลังใหญ่นะครับ กี่เที่ยวแล้วลุงเนี่ย ก็ถือว่าหลังใหญ่นะครับบ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับบ้านหลังนี้หันหน้าไปทางทิศใต้ถือว่าหลังใหญ่นะครับถือว่าหลังใหญ่ทรงสวยนะครับ มีเสากลม ประดับตกแต่งสวยงามนะครับ มีพื้นที่ด้านข้าง นิดหน่อยนะครับมีพื้นที่ด้านข้าง นะครับมีพื้นที่ด้านข้าง ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมข้างในนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ คุณลุงวินัยเป็นยังไงบ้างวันนี้ ได้กินกระทิงแดงหรือยัง
ยังครับ
อ่า ชูนิ้วถ้าอยากกินแล้วชูนิ้วสองนิ้วเลย ชูสองนิ้วแล้วชูสองมือด้วย โอเค แข็งแรงมากคุณลุงนะครับ แข็งแรงมาก ขอบคุณลุง ขอบคุณคุณลุงที่ดูแลซึ่งกันและกันมาตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าบ้านหลังไหนนะครับ อยู่เคียงข้างกันมาตลอดใช่ไหมคุณลุง
ครับผม
เราจะเดินไปด้วยกันใช่ไหม โอเค รออยู่หลายหลังอยู่นะที่จะเก็บ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมข้างในนะครับ ข้างในนะครับ ประมาณนี้ นะครับ อ๋อพื้นข้างล่างก็เป็นแกรนิโต้นะครับพื้นข้างล่าง นะครับ เดินเข้ามาก็จะเจอเป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถง นะครับ เป็นห้องโถง ซ้ายมือก็จะเป็น ห้องน้ำ นะครับ ห้องน้ำ นะครับ ไปทางนี้ก็น่าจะเป็นห้องครัว นะครับ โอ้ห้องครัวนี้เป็นเป็นโครงไม้ใช่ไหมครับ เป็นโครงไม้ใช่ไหมเป็นห้องครัวเดิมหรือทิ้งหมด นะครับ ต่อไปก็จะไปดูด้านหลัง ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ มีพื้นที่อยู่นิดหน่อยนะครับ มีพื้นที่ โอ้หลังนี้สุดยอดเลย ด้านหลังเป็นสวน ด้านหลังบ้านเป็นสวนนะครับ สวนกล้วย สวนกล้วยนะครับ สวนกล้วย แสดงว่าข้างบนนี่บรรยากาศดีแน่นอนนะครับ นี่ด้านข้างคุณลุงเก็บเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างคุณลุงเก็บเรียบร้อยนะครับ อ่ะโอเค ลงมานิดหนึ่ง นะครับ บ้านหลังใหญ่ทรงสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ว่าข้างบนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้างบนจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาขึ้นไป ขึ้นมาข้างบนนะครับ ขึ้นมาแล้วก็จะเจอห้องน้ำเจอห้องน้ำหนึ่งห้องใหญ่นะครับ ห้องน้ำก็ ใหญ่พอสมควร ซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็ถือว่าห้องใหญ่นะครับ ถือว่าห้องใหญ่นะครับ ห้องนอนใหญ่ แล้วก็จะมีตรงนี้ เหมือนเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ ในห้องนอนใหญ่ เหมือนเป็นห้องน้ำห้องหนึ่งในห้องนอนใหญ่ นะครับ ห้องน้ำหนึ่งห้องในห้องนอนใหญ่ แล้วก็จะมี ระเบียงออกไปด้านหลังหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเปิดระเบียงออกไป มีระเบียงอยู่นิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห เย็นมากเลย เย็นมากเลยนะครับ เป็นสวนกล้วย เป็นที่เปล่านะครับ ตรงโน้นเป็น ตรงโน้นเป็นกันดาคลาสสิกนะครับ เป็นกันดาคลาสสิก ฝั่งนี้ เป็นกันดาการ์เด้นนะครับ ทั้งหมดเลยเป็นกันดาการ์เด้นนะครับ โอ้เย็นมากเลยนะครับ เย็นมากเลยครับ ก็แสดงว่าห้องน้ำห้องนี้ก็คือใช้สำหรับ ห้องนอนสองห้องนี้นะครับ ห้องนอนสองห้องนี้ก็ต้องใช้ห้องน้ำห้องนี้นะครับ นะครับ ใช้ห้องน้ำห้องนี้ ห้องนอนทั้งหมดสามห้องนะครับ ห้องนอนทั้งหมดสามห้องข้างบน แต่ผมเปิดประตูดูข้างหลังนิดหนึ่งนะครับ ด้านหน้านิดหนึ่งว่าข้างหน้าเป็นยังไงนะครับ นี่คือนี่คือด้านหน้าของบ้านนะครับ ด้านหน้าของบ้านก็จะประมาณนี้นะครับ มีบ้าน บ้านสวยทุกหลังครับ ทรงสวยทุกหลังเลย ทรงสวยทุกหลังเลยนะครับ คุณลุงกำลังเก็บขยะนะครับ อันนี้ให้ชมด้านข้างนะครับ นี่เป็นโรงจอดรถนะครับ เป็นโรงจอดรถ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรคุณลุง ต้นอะไร อืม ไม่ต้องตัดนะ อันนี้แหละ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หมู่บ้าน อ่า บ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับ หมู่บ้าน อ่า กานดาการ์เด้นนะครับ เนื้อที่ห้าสิบสามตารางวานะครับ เนื้อที่ห้าสิบสามตารางวา สองห้องนอน สอง สองห้องนอน สามห้องน้ำครับ ข้างบนมีสองห้องน้ำ สอง สามห้องนอน สามห้องน้ำ สามห้องนอน สามห้องน้ำนะครับ บ้านหลังนี้ตกแต่งออกมาแล้วน่าจะสวยนะครับ น่าจะสวย สภาพบ้านถือว่าดีมากเลยนะครับ สภาพบ้านถือว่าดีมากเลย ไอ้ขยะนั้นเราไม่ต้องไปมองนะครับ สภาพบ้านถือว่าโครงสร้างดีมากเลยนะครับ อ่า ยังไงผมไพวันฝาก อ่า ขอฝากบ้าน อ่า หลังนี้ด้วยนะครับ เนื้อที่ห้าสิบสามตารางวานะครับ ห้าสิบสามตารางวา อยู่หมู่บ้าน อ่า กันดาการ์เด้น นะครับ ตรงขึ้นกับบางบอน เขตบางขุนเทียน แต่มันก็เป็นรอยต่อของหนองแขมกับบางบอนนะครับ เส้นบางบอนห้าตรงนี้นะครับ บ้านขายพร้อมตกแต่งใหม่ทั้งหลังนะครับ บ้านหลังนี้ ผมตั้งไว้ที่สามล้านสามรวมตกแต่งนะครับ สามล้านสามแสนรวมตกแต่งนะครับ สามล้านสามแสนรวมตกแต่งให้ใหม่ทั้งหลังนะครับ ยังไงลูกค้าท่านไหนสนใจท่านผู้ชมท่านไหนสนใจก็ลองแวะๆเข้ามาดูได้นะครับ บ้านไม่ได้ล็อกแล้วก็ไม่มีอะไรนะ สามารถเข้ามาชมได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็สามารถชมได้แล้วนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม ฝาก ช่วยแชร์ หรือว่ากดกระดิ่ง ติดตามช่อง YouTube Facebook ของบ้านมือสองของคุณไพวันให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ